ก็ต้องกราบสวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ช่องช้างซิ่งอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับเออ บอกเลยว่าวันนี้คนเยอะมาก คนโคตรเยอะนะครับทุกคนวัยรุ่นทรงเซงก็เยอะนะ แล้วตอนนี้ผมก็โดนเพื่อนทิ้งไปหมดแล้วด้วยผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนไปไหนไปถึงไหนกันหมดแล้วผมก็ค่อยๆขี่นะทุกคนเพราะว่ารถมันเยอะเนาะ วัยรุ่น 53มันเยอะผมก็กลัว เสียว เน้นปลอดภัยด้วยเราขี่เน้นปลอดภัย นี่นะใครใครที่อยู่ภาคอื่นนะครับทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่า ภาคนี้เขาฮิตวัยรุ่นทรงเชงกันนะครับที่อื่นเขาแบบฮิตร้อยยี่สิบห้าอะไรกันได้ป่ะนี่ดูเดี๋ยวนี้วัยรุ่นทรงเชงโครงไก่กันหมดนะครับ ที่เขาทำโครงไก่นี่ไม่ใช่อะไรนะก็คือว่ามันไล่เบาแล้วมันแรงไง ไล่เบา รถอาร์มย่นแล้วมันแรงไง ไล่เบาอาร์มย่นย่นแล้วแบบรถมันจี่อะรถมันลูกเล็กนะทุกคนมันไม่ใช่รถลูกใหญ่อะ มันจี่แล้วมันแรงเว้ย มันเดินแรงเต็มแรง นี้เราก็จะเดินทางไปหานาบูนะครับแล้วแล้วเรารอกลับดูดิมันไม่มีที่ขี่เลยอะทุกคนผมก็ไม่รู้จะไปขี่ไหนเว้ย กลัวเว้ย ที่จริงตรงนี้ถนนมันก็ดีๆนะครับแต่ว่าเขาทำใหม่ก็ไม่รู้ใหม่ก็ไม่รู้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ นี่ดูทรงเชงมดนะทุกคน วัยรุ่นภาคนี้ก็ฮิตทรงเชงกันของแท้ ปกติอะภาคอื่นทรงเชงเนี้ยเขาไว้แข่งใช่ปะ แต่ทรงเชงนี่นี่คือออกทริปครับรถทริปครับน้องๆ ของแท้ของแท้ วัยรุ่นโครงไก่ แต่เราไปรอดูเพื่อนเราไปถึงไหนกันนะครับ ขามาเราก็ไม่ได้ล็อกบงล็อกเบาะ ตอนกลับเราก็ล็อกเบาะอะไรเรียบร้อย <laughs> กูว่ามีด่านนะทุกคน กูว่ามีด่านนะเขาขี่วนกันอย่างนี้นะ เขาบอกเร่งเครื่องเร่งเครื่อง เราไม่อยากเร่งทุกคนค่อยไปรถมันเยอะ อันตรายนะ มันขี่ไม่รู้ใจกันเว้ย ไปหาไปหาไม่ได้มีแค่รถเซงนะครับเป็นรถเดิมด้วย เพื่อนเราอยู่ไหนวะนี่ นี่ทุกคนโอ้โห ก็รถทั้งหมดอะรถเชงแปดสิบทุกคนเนี่ยดูดิรถเชงเขามีผู้สาวนั่งด้วยดูสิ ใส่เสื้อบอยลอนดอนด้วย มีผู้สาวนั่งด้วยรองเท้าบาจา เสื้ออภิชาติฟาร์ม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห รถเราตามไม่ทันนะครับน้องๆ รถเราแบบตามไม่ทันนะแบบโดนอ่ะเฮ้ยทรงเชงเขาแบบเอาจริง <laughs> ยังไม่เล่นนะครับรอรอเล่นแบบ กลับไปนี่ดีกว่าแบบนี้เล่นไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาดูทรงเชงกันนี้ เย็ดโดทรงเชงเตอใหญ่ด้วยของแท้ เรายังไม่รู้เลยนะครับทุกคนว่าเพื่อนเราไปถึงไหนกันแล้ว เขาเลี้ยวเข้าไหนนี่ ไม่ใช่ว่าจะฮอดบ้านปัก ไม่มีใครรอ ที่อยู่ดีควันพึบเลยว่ะ นึกว่าสองที เมื่อเช้านี้ก็ตำรวจดักหน้าดักหลังนะ ปิดหัวปิดท้ายนะครับ ช่วงขากลับมันอาจจะมีแบบ ฝนฟ้าก็ขอประทานอภัยด้วยนะทุกคน มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดดูดูเขาเล่นกันแล้วมีแต่ทรงเชงอะข้างหน้า <laughs> แล้วอยู่ในขบวนทรงเชงทุกคนรถรถเยอะมากนะครับวันนี้ถือว่ารถเยอะ เยอะมาก บักหลายเลยแหละ หลายคัก ไม่แน่เราอาจจะเข้าตรงนี้นะครับ โอ้โหกูขี่ช้าจนแบบเขาบอกว่าเราขี่จักรยานเลยเหรอวะทุกคน เราดูพวกโกก่อนร้านนี้เหรอ โอเคเรารอกลับกับพวกทีมงานขอนแก่นอะไรด้วยกันเนาะ <laughs> โกชงโกแชมก็ทิ้งกันหมด พี่โอ๊ตก็ไปแล้ว ปล่อยช่างเหงางอมอยู่คนเดียว ไอ้ช่างก็งอมอยู่คนเดียว ถนนเขาก็ทำใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนแถวนี้เขาทำถนนใหม่เยอะนะ เชโดทงเชงท่อเอ็นดูลานว่ะ แล้วเรามาแล้ว มันอยู่แถวนี้นี่แหละทุกคนด่านอะ น่าจะน่าจะตั้งเสร็จแล้วหรือเปล่า เลิกตั้งแล้วหรือเปล่าวะ ยังไม่เห็นต้นไม้ใหญ่เลยหรือว่าโค้งหน้าวะเฮียลืมวะ ถ้าขึ้นข้างบนนี่ก็ ถึงผาสลาสูตรก็น่าจะไม่มีตั้งแล้วนะครับ เฮ้ย ถึงตรงนี้ยังวะไอ้เหี้ยทุกคนผมลืม เฮ้ยไอ้ช่างละงง ไอ้ช่างละงงจริงๆ โค้งนี้เปล่าอย่าโค้งนี้โค้งนี้หรือเปล่าเอ้ยไม่ไม่ไม่โค้งนี้ใช่ไหมวะ ไม่รู้ว่ะอย่าลืมว่ะ น่าจะน่าจะเลิกตั้งแล้วนะครับทุกคน พี่จ๋าน่าจะเลิกแล้วนะครับ วันนี้ จริงๆเอ้พี่จ๋าเลิกตั้งด่านแล้ว เจ็ดเจ็ดคันลื่นว่ะห้อยขิงด้วย พกขิงพกขิงว่ะ เอาเชี่ย เฮ้ย เกือบตีลังกา เฮียดีมคันนี้มันห้อยขิงด้วยทุกคน ท่อเดิมไหมนี่ท่อผ่านะทุกคน ท่ออย่างเล็กอ่ะ เฮ้ยถ้าพี่เอาดีมดำพี่มานี่ ไอ้หนูเองคงจะอยู่ถ่ายอ่ะ แล้วรถเราอยู่คันไหนวะเนี่ยไอ้เฮียเราไม่มีรถ ไม่อยากไปไหมเฮียไม่ไปดีกว่า ไม่สามคันเลยเมื่อกี้ดิ ไปขับไปกันเลยนะครับเราดู ข้างๆริมทาง ริมเล ไปทุกคน กลับบ้านกัน ไปดูแก๊ง เค อาร์ แก๊งนี้เข้าไปไหนกัน ไปกันไปกัน ไปกันไปกันครับไปกัน เลสโก ฮะ ลองเบิ้ง เบาะเราโยกเยกโยกเยกอ่ะ ถนนไม่ค่อยดีทุกคนทางเนี้ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู Wave เขาใส่กัน เย็นล่า เอาไปก่อนถนนไม่ดี ไปไปเรื่อยครับไปครับ เฮ้ยใครใส่กันมาครับ ดูดู ข้างไหนข้างไหนมา เย้เด้อ โอ้ไม่น่าไปหรอกไอ้เหี้ยกูก็กลัวอยู่แบบนี้ เหี้ย หลายคันอย่างงี้ก็ไปกันโหลดเด้อ ไปกันก่อนโหลดเด้อจ้ะ ฉันไม่ไปด้วยหรอกแบบนี้ รอเล่นคันสองคันดีกว่าฉันกลัว ฉันอยากอยู่ใช้ตังนานๆหน่อยฉันกลัวฉันไม่เอาด้วยหรอก โอ้ รอบนี้แม่งแรงจัดว่ะทุกคน <laughs> อุ้ยรถโกแม่งโคตรสายทุกคน ดูสับเกียร์เมื่อกี้ดิดุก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 เลยโอ้ เอาโลดวะเอาโลดวะไปไปน้ำกับไปโลดวะแบบนี้ เราเปิดเล่นนิดเดียวพอ <laughs> เกิดตีเด็กน้อยใส่หัวเลย ไปทุกคนเดี๋ยวเรา ตัดไปเจอกันที่บ้านเลยเราขี่เข้าในเมืองกันแล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนโอเค let's go ฝากทุกคนกดไลค์แชร์กด subscribe กับช่องทางซิ่งด้วยละกันนะครับบ๊ายบาย see you again later จุ๊กรู